อย่าทำ
ตอนนี้นะครับที่เราคุยกันไว้นะครับว่าเราจะมีนัด phone in กันนะครับสัมภาษณ์สด ทางสายโทรศัพท์กับน้องเต๋านะครับทักทายน้องเต๋าด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปิ๊กครับสวัสดี
อ๋อ
ชาว Gift Angel ทุกคนเลยครับ
ครับผมเป็นอีกหนึ่งอารมณ์เป็นอีกหนึ่งหนุ่มอารมณ์ดีเลยนะวันนี้ที่เรามาพูดคุยกันตามจริงเนี่ยหน้าที่สัมภาษณ์ตรงนี้ไม่ใช่พี่นะ
เป็นใครครับ
ตามจริงพี่เอ๋ผู้บริหารของเราจะมาสัมภาษณ์เองเลยนะเนี่ย
โอ้
พี่ก็เลยมาแย่งหน้าที่
ไปด้วยนะครับ
พี่ก็เลยมาแย่งหน้าที่พี่เอ๋
<laughs>
ยังให้ทักทายชาวกิฟต์แล้วก็ทักทายชาวอุดรนิดนึงครับ
ผมก็สวัสดีแฟนๆชาว Gift Angel นะครับแล้วก็ชาวอุดรธานีทุกๆคนเลยครับผมเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอครับผม
นี่แหละนะครับเสียงจริงเลยนะครับเป็นไงบ้างเอ่ยน้องเต๋าช่วงนี้อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ย มีวิธีคลายร้อนยังไงไหมที่นู่นร้อนไหมครับ
ที่กรุงเทพก็ร้อนมากครับผม
ใช่ไหม
คลายร้อนนี่ถ้าไปอยู่อุดรนี่จะคลายร้อนได้ดีขึ้นเลยนะฮะตอนเนี้ย
ใช่ไหมนะครับ
ใช่ไปร้องเพลงที่อุดรอะไรอย่างงี้ครับ
แล้ว แฟนคลับถามหาเยอะเลยที่อุดรเนี่ยนะครับยังจำถึงแฟนคลับได้ไหมที่ตอนนั้นเรามาเขาเรียกว่า campus tour แล้วก็มา meet and greet
จำได้ครับจำได้สนุกมากครับตอนนั้น
เป็นไงบ้างเอ่ยบรรยากาศในวันนั้น
วันนั้นก็สนุกมากครับแล้วก็แฟนให้การต้อนรับอย่างดีมากเลยถึงแม้ว่าฝนจะตกก็ยังโหยืนรอกันได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่ไหมนะครับแล้วก็น้องๆแฟนคลับฝากคำถามเข้ามาเยอะเหมือนกัน
ครับ ครับ
ว่าเมื่อไหร่น้องเต๋าจะได้มาอุดรอีก
ก็ถ้าเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวก็จะได้ไปเจอกันแน่นอนเลยครับผม
โดยเฉพาะที่ Gift Angel ด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวไปเยี่ยมถึงที่เลย
<laughs> ใช่ไหมนะครับช่วงนี้งานเยอะเหมือนกันได้ข่าวว่างานเยอะเลย
ช่วงนี้ก็มี หนังครับผมแล้วก็ละครแล้วก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนี้เลยครับผมชื่อ
ครับผม
ว่าอย่าทำให้รักครับเป็น
ตอนใช่นะครับตอนนี้มีซิงเกิลใหม่
เพลงช้าเพลงแรกในชีวิตเลยครับ
ครับผมก่อนหน้านี้เดี๋ยวเท้าความก่อนหน้านี้ก่อนแล้วกัน
ฮะ
เราได้ฟังเพลงเร็วของน้องเต๋ามาถึง2เพลง
ครับ
ทำไมเพลงนี้ต้องเป็นเพลงช้าเอ่ย
ทำไมเพลงนี้ต้องเป็นเพลงช้าเพราะว่า มันถึงเวลาแล้วครับที่
ครับผม
เราต้องมาพิสูจน์ตัวเองว่าเพลงช้าเราเป็นยังไง
ครับผม
ครับผมแล้วก็ทางทีมโปรโมเตอร์ก็อยากจะ พิสูจน์ต่อเหมือนกันว่า
อ่ะฮะ
พัฒนาการไปถึงไหนแล้ว
ใช่ไหมนะครับ
นี่อะไรเงี้ยครับก็ได้มาทำเพลงช้ากันก็ที่จริง จบจากเพลงอยากจะมาไหมเนี่ยทางทีมเขาบอกว่า
อ่ะฮะ
ถึงเวลาเพลงช้าแล้วก็คือทำงานตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็อยากจะมาไหมเนี่ยต้องบอกได้เลยนะว่าติดอันดับ1ที่นี่ด้วย
โอ้ขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับซิงเกิลก่อนหน้านี้อยากจะมาไหมให้น้องเต๋าขอบคุณแฟนคลับนิดนึงที่ขอกันเข้ามาเกือบทุกชั่วโมงเลย
ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาขอเพลงอยากจะมาไหมนะครับจนติดอันดับหนึ่งของชาร์ต Gift Angel นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็
ครับผม
ฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าทำให้รักครับผม
อย่าทำให้รักนะครับเพลงนี้ติดอยู่ที่อันดับ3 Top 10 ด้วยตอนนี้
ว้าว
แล้วก็อีกไม่นานแน่นอนถ้าแฟนคลับขอเข้ามาเยอะ เดี๋ยวติดอันดับหนึ่งแน่นอน นะครับ
นะครับช่วยด้วยนะครับ
อย่าทำให้รักนะครับซิงเกิลล่าสุดเลยของน้องเต๋าเรื่องราวของเพลงนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เรื่องราวของเพลงนี้นะครับก็ต้องพูดถึงก่อนว่า
ครับผม
เขาถาม ทางทีมโปรดิวเซอร์เขาถามว่าเต๋า จะรู้สึกเจ็บแบบไหนมากที่สุดถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรัก
อืม อ๋อ
ผมก็เลยคิดปุ๊บแล้วก็ตอบไปว่า ถ้าเจ็บสุดก็คงแบบไปรักคนที่เขาไม่ได้รักเรา
อืม
อะไรประมาณนี้ครับผมก็คือน่าจะเจ็บที่สุดแล้วว่าเป็นรักที่ไม่สมหวังอะไรอย่างนี้
อ่า
เขาก็เลยโอเคแต่งเพลงนี้ขึ้นมาอย่าทำให้รัก
ครับผม ครับผม
ผมคิดว่าทุกบรรทัดทุกคำมีความหมายทุกคำครับในเพลงนี้
ครับผม ครับผมครั้งแรกเลยที่เราเห็นโจทย์เพลงนี้
ผม ครั้งแรกก็ดีใจนะครับว่าจะได้ทำเพลงช้า
<laughs> ใช่ไหม
ก็เป็นเพลงเศร้าด้วย
อ่าฮะ
เราก็ต้องทำการบ้านหนักมากครับ
ใช่ไหม
การบ้านหนักมากแล้วก็เตรียมตัวมานานพอสมควรเลยครับ
ครับผมเพลง
ก็ไปปรึกษาพี่ชมพูฟุตตี้บ้างไปปรึกษาพี่อีฟ
ครับผม ครับผม
พี่บอยพิษณุ
อือฮึ
ก็ไปคุยกันตอนนั้นเล่นละครเวทีด้วยกันก็ไปปรึกษาเขาว่าควรจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยครับ
อ่า นะครับก็ เพลงนี้นี่เราเรียบเรียงเองเลยหรือเปล่าครับ
มีทีมทาง True Fantasia ทำให้ครับผม
ครับผมเป็นไงบ้างเอ่ยสำหรับเพลงนี้ บรรยากาศในห้องอัด แน่นอนเต๋าแต่ก่อนเราเห็นเพลงเร็วมาตลอดสนุกสนานมาตลอดเพลงช้ามันมีอุปสรรคอะไรกับเราบ้างไหม
มีครับ
ครับผม
มีในห้องอัดก็มีเกรงๆฮะเพราะเราไม่เคยร้องเพลงช้ามาก่อน
อ่าฮะ ครับผม
แล้วก็เป็นทีมทำเพลงทีมใหม่ด้วย
อือฮึ
แล้วก็เราก็เพิ่งเจอกันครั้งแรกเนี้ยแล้วก็ เป็นเพลงช้าต้องสื่ออารมณ์ด้วยต้องทำอารมณ์นิดนึง
ครับผม
เธอถึงจะอินกับเพลงได้อะไรเงี้ยครับผมก็
อืม
มีอุปสรรคเยอะเลยครับแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับเพราะว่า ต้องทำให้ได้อะไรอย่างงี้ก็ต้องสู้ๆ
ใช่ไหมนะครับนี่ก็เป็นเพลงช้าอีกหนึ่งเพลงที่ชื่อว่าอย่าทำให้รักเพลงนี้เนี่ยนะครับในส่วนตัวเลยของน้องเต๋าเนี่ย ชอบท่อนไหนมากที่สุดแล้วก็ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองหรือเปล่า
ชอบท่อนไหนไหมที่จริงชอบหลายท่อนนะครับ
ครับผม อืม
แต่ว่าถ้าชอบท่อนไหนมากที่สุดต้อง ท่อนเป็นประโยคแล้วกัน
อือฮึ
เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ
อืมอะไรประมาณนั้นใช่ไหมชอบท่อนนี้มากเลย
นี่ครับว่ามันโดนมากเลยครับแบบว่า เธออาจกำลังเลือกใคร
อือฮึ
แต่ใจฉันมันรักเธอไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
มันเปลี่ยนไม่ได้แต่เธอยังเลือกได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ไหม
มันเจ็บนะครับตอนเนี้ย
นะครับ แสดงว่าถ้าเกิดเราฟังเพลงนี้เราจับได้ถึงใจความนี้รู้สึกว่าเอ้ยเรา ถ่ายทอดอารมณ์นี้ออกมาได้เนี่ยแสดงว่าเต๋าต้องเคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้สิ ใช่ไหม
มันก็ต้องมีบ้างนะครับ
<laughs> ใช่ไหม
มีบ้างตอนสมัยวัยรุ่น
เออ
มัธยมอะไรเงี้ย
โอ้น้องน้องน้องสาวๆเนี่ยพากันแซวกันใหญ่เลยเนี่ยว่าอิจฉาผู้หญิงคนนั้นจังเลย
<laughs>
นะครับอย่าทำให้รักนะครับเป็นอีกหนึ่งเพลงด้วยก็เรียบร้อยกันไปเรียบร้อยแล้วปล่อยออกมาแล้วปล่อยมาตั้งแต่วัน
ไปแล้วครับ วันที่4 มีนาที่ผ่านมาครับ
เป็นยังไงเมื่อเอ่ยแฟนคลับรอตอบรับเรายังไงบ้าง
แฟนคลับก็ ชอบครับ
ครับผม
เขาชอบแล้วเขาก็รอฟังเพลงช้าของเรามานานแล้ว
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ค่อยได้ร้องเพลงช้าเลยตั้งแต่ออกจากบ้านมา
ครับผมใช่
คือจะร้องเพลงเร็วซะส่วนใหญ่พอมาได้รับเป็นเพลงช้าเพลงแรกด้วยอกหักด้วย
ครับผม ครับผม
อารมณ์เนื้อหาของเพลงก็เศร้าด้วย
ใช่นะครับ
แฟนๆก็เลยแบบอินดนตรีเพราะมาก ผมชอบทุกอย่างในเพลงนี้เลยเป็นผลงานที่ผมแบบ ผมเพิ่งรู้ว่าแบบชอบผลงานตัวเองแล้วมันมีความสุขขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อบางทีเราก็เริ่มหลงเสน่ห์กับเพลงช้าขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแบบว่า เฮ้ย เราเหมือนแบบหลงรักงานของตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
แบบชอบเพลงนี้ก็ไปไหนผมก็ร้องแต่เพลงเนี้ย
ครับผม
ร้องละครผมก็ร้องแต่เพลงเนี้ยจนละครเวทีเขาแบบที่ร้องได้กันหมดแล้วนะเพลงยังไม่ปล่อยเลยอะไรเงี้ย
ใช่ไหม <laughs> นะครับนอกจากนั้นแล้วเป็นยังไงครับ feedback ทั่วประเทศเลยวันนี้ได้ข่าวว่าทักทายสถานีวิทยุเกือบทั่วประเทศเลยใช่ไหม
ครับวันนี้ก็เตรียมโฟนอินตั้งแต่เช้ายันนู่นเลยครับ4 ทุ่มเลย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกกำลังใจเยอะอยู่แล้ว
ครับผมก็กำลังใจดีครับสู้เต็มที่
แค่กำลังใจจากพี่เอ๋ Gift Angel นี่ก็สุดๆแล้วนะ
พอแล้วฮะ
พี่เอ๋บอกเป็นกำลังใจให้ทั้งวันเลยวันนี้
ขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้ของน้องเต๋าเป็นไงมั่ง น้องๆแฟนคลับถามว่าเมื่อไหร่ MV จะปล่อยออกมาเอ่ย
เมื่อไหร่ MV จะปล่อยออกมาล่ะครับก็วันที่1ครับผม
ครับ 1 เมษายนนี้
วันที่1 เมษายนนี้ครับ 6 โมงเย็นที่รายการสยามเด็กเล่นครับ
ได้ข่าวว่าถ่ายกันไปเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับผมถ่ายเสร็จแล้วตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่กำลังแบบตัดต่อให้ละเอียดที่สุด
เป็นยังไงมั่งรายละเอียดเนื้อหาใน MV
รายละเอียดเนื้อหาใน MV ครับก็จะมีตัวละคร5ตัว
ครับผม ครับ
ก็จะมีชื่อเต๋าชื่อหมากชื่อทอยชื่อแบงค์ชื่อตา
ครับผม
ชาย3หญิง2
เต๋านี่เราเล่นเองเลยไหม
เล่นเองครับเล่นเป็นเต๋าครับ
โอ้ นะครับ
ก็จะมี5คนเป็นเพื่อนกัน
ครับผม
แล้วก็แบบว่าเกิดความรักกันเกิดขึ้นใน5คนนี้
5 คนเป็นเพื่อนกันแล้วเกิดความรักกันเกิดขึ้นชาย3หญิง2
ใช่ใช่3 หญิง 2แล้วมาดูว่ามันจะลงตัวหรือจะไม่ลงตัวอะไรยังไง เป็นความรักแบบที่แบบไม่มีใครคาดเดาได้หรือว่าแบบเป็นแบบ เอ๊ะคนนี้หรือเปล่าเอ๊ะคนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยจะให้คนดูเนี่ยติดตามกันไปเรื่อยๆลุ้นกันไปเรื่อยๆว่าจะเป็นยังไง
ครับผมบรรยากาศในการถ่ายทำ MV ในวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับมีโอกาสได้ร่วมงานกับเพื่อนๆพี่ๆหลายคนเลย
วันนั้นก็ได้เจอครับเจอมีแจมมีพี่บอย
ครับผม
มีนัทมี เต๋อ
อ่า
เป็นนักแสดงก็ได้ร่วมงานแล้วก็สนุกครับ
ครับผม
แล้วก็ เป็นถ่ายเป็นเนื้อเรื่องที่แบบว่าเป็น MV ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแบบเต้นนะของเต๋าที่ผ่านมาก็จะมีเต้นแล้วก็เนื้อเรื่องแต่นี้จะเน้นไปทางที่เส้นเรื่องมากกว่า
อ่า ครับผม มันเหมือนกับหนังสั้นเรื่องหนึ่งเลยไหม
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับใช่ครับเป็นหนังสั้น
แสดงว่ามันเป็นครั้งแรกอะสิที่เราทำแบบนี้
ครับ
ไปงั้นตื่นเต้นป่ะ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นครับผม
ครับผม
อยากจะเห็นเร็วๆแล้วเหมือนกัน
ใช่นะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะครับในส่วนของ เพลงนี้ก็เรียบร้อยกันไปแล้วกับเนื้อเรื่องของเพลงแล้วก็รวมไปถึง MV นะครับก็วันที่1นี้เราได้ชมมาแน่นอน
1 เมษายนนี้ครับได้ชมแน่นอน
นะครับ โอ้โห1 เมษายนนี้ชมกันแน่นอนแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะครับมีน้องๆวันนี้ฝากคำถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายเดี๋ยวพี่จะถามทีละคำถามแล้วกัน
ได้ครับ
เนาะนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องเต๋าเนี่ยฝากช่องทางการดาวน์โหลดนิดนึงครับ
ก็ช่องทางการดาวน์โหลดนะครับ
ครับผม
ก็เหมือนเดิมครับใครที่ใช้ซิม True Move นะครับผมก็สามารถกด 2222 แล้วก็โทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงได้เลยครับผม
ครับผม ครับผม
2222 4 ตัวแล้วก็โทรออกบอกชื่อเพลงได้เลยครับ
ครับผม
ว่าใครจะเข้าไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ก็ได้ครับที่ www.truemusic.com ครับผมก็มีชื่อเพลงแล้วตอนนี้ก็สามารถเข้าไปโหลดกันได้แล้วแล้วก็โหลดเป็นเสียงรอสายได้ด้วยครับ
ครับผมแล้วก็นอกจากนี้ ในส่วนของดาวน์โหลดทางค่ายเลยครับ
ก็นี่เลยครับทั้งค่ายได้เลย
ใช่นะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็เนี่ยในตอนนี้ ระหว่างรอ MV ก็จะมีกิจกรรม
ครับผม
อย่าทำให้รัก Short Fic Contest ครับ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยกิจกรรมนี้
ก็เป็นการแต่งเรื่องราวเป็นแบบ fan fiction นะครับแบบ จากการฟังเพลง
ครับผม
อย่าทำให้รักเนี่ย
อือฮึ ก็คือ
ฟังเพลง หมายถึงว่าฟังเพลงอย่าทำให้รักปุ๊บแล้วคุณจินตนาการเป็นแบบไหนก็ให้ลองแต่งเป็นนิยายสั้นๆมาสักหนึ่งเรื่อง
อ่าฮะ โอ้น่าสนใจน่าสนใจก็คือเรา ฟังเพลงอย่าทำให้รักนี้เดี๋ยวเราแต่งเป็นหนังสั้นขึ้นมาเป็นนิยายเขียนเข้ามาใช่ไหม
ใช่สำหรับใครที่ชอบเขียนนิยายแล้วหรือว่าใครที่อยากจะลองหัดเขียนดู
ครับผม อ่าฮะ
ก็ ฟังเพลงนี้แล้วลองนึกดูเพราะว่ากติกาหรือว่ารายละเอียดเนี่ยก็มีให้แล้วครับที่
ครับผม
af.truelife.com หรือว่าแฟนเพจของ AF Channel ครับผมก็มีกติกาบอกไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับผม
แล้วก็มาลุ้นสร้อยพร้อมจี้ TAO เต๋าครับสั่งทำพิเศษเลย
ใช่ไหมอันนี้แจกกับมือเลย
5 รางวัลเท่านั้นครับ
นะครับในงานวันนั้นจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าแฟนๆส่งกันเข้ามาใช่ไหมครับเราก็จะเป็นคนมานั่งอ่านตั้งแต่ฉบับแรกจนถึงฉบับสุดท้ายเลย
ครับผม โอ้อันนี้น้องเต๋าจะนั่งอ่านเองเลยใช่ไหม
ผมไม่เคยอ่าน fic ที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ
<laughs> ใช่ไหม
ผมต้องมานี่อ่าน fic ของที่แฟนๆแต่งให้เลย
อ่
คือแบบว่าเราไม่เคยอ่านทิกมาก่อนต้องบอกอย่างนี้
ครับผม
คือไม่เคยคิดที่จะอ่าน
อ่าฮะ
แล้วพอเรามาทำแบบนี้เราก็โอเคอ่านเราต้องอ่านอะไร
ครับ
พร้อมแล้วครับ
ตอนนี้มีน้องๆส่งเข้ามาเยอะยังครับ
ตอนนี้ก็มีส่งกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็มีทางพี่ที่มีทีมงานวันนี้เข้ามาออฟฟิศก็บอกแล้วว่ามีส่งเข้ามาแล้วครับ
บางทีเราก็ดีใจเหมือนกันนะมีน้องๆให้การตอบรับเราคอยติดตามเราอยู่เป็นประจำแบบนี้เนี่ย
ครับผมก็อยากให้ส่งกันเข้ามาเยอะๆครับผม
นะครับ อ่าฮะ
ลุ้นรางวัลกันมาร่วมสนุกกัน
ครับผมแจกกันในวันไหนครับ
ในวันเดี๋ยวจะบอกอีกทีครับผม
ครับผมเดี๋ยวยังไงอย่าลืมติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับทางเว็บไซต์ของ True ด้วย
ใช่ครับ
นะครับช่องทางการติดตามน้องเต๋าครับได้ทางไหนบ้างเอ่ย
ก็ หลักๆง่ายๆครับก็ทาง
ครับ
Twitter กับInstagram
ครับ
นะครับผมก็ เต๋าเพียงพอนะครับสะกด TAOTHIANGPHOR ครับ
ครับผมก็เข้าไป follow
เข้ามา follow ได้ครับผม
นะครับแล้วก็ติดตามได้นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกช่องทางแหละครับ
ช่องทางก็ที่นี่เลยครับแฟนเพจ AF Channel ครับผม
ครับผม
ไปติดตามความเคลื่อนไหวของ AF ทุกๆคนเลยครับ
ใช่นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับน้องเต๋าก็ยังมีงานละครเวทีด้วยก่อนหน้านี้
มีละครเวทีครับเพิ่งจบไปครับ
ครับผม
จบไปก็ตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่เรื่องคู่ปรับสลับร่าง
ครับ
กับพี่แพทย์ณปภาครับทางช่อง3ก็ฝากแฟนๆติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับว่า
ครับผม
พอเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับแต่ผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ตอนนี้ถ่ายไปแล้วใช่ไหมครับ
ถ่ายไปแล้วครับตอนนี้ก็ถ่าย
เป็นไงฮะ
ทำประมาณ 30-40% ได้แล้วครับ
ก่อนหน้านี้มีหนังใช่ป่ะก็เห็นน้องเต๋าอยู่ในหนังไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
มีภาพยนตร์ครับเรื่อง
ใช่
ยอดมนุษย์เงินเดือนฮะ
ใช่แล้วก็จะมีเจอกับน้องเต๋าบนในละครเวทีด้วย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็เรามาแสดงละครเนี่ยมันต่างจากการแสดงหนังยังไงเรามีการวิธีการปรับตัวยังไงครับ
มันก็ต่างกัน
ต่างกันมากไหม
มากนักเท่าไหร่นะครับมันก็ จากละคร
ครับผม
หมายถึงว่าพูดถึงภาพยนตร์ก่อนเราชิมลางภาพยนตร์มาปุ๊บ
ครับ
เราก็ต้องไปเล่นละครเวที
อ่าฮะ
ซึ่งละครเวทีก็ต้องเล่นให้มันแบบว่าให้คนถึงข้างหลังเห็นก็คือเล่นให้ใหญ่ขึ้น
อือ อ่า
ว่าไม่ใช่โอเวอร์แต่พอมาเล่นละคร
ใช่
มันก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไปครับผม
ครับผม
ต้องปรับช่วงแรกๆก็ยังติดติดขัดขัดอยู่แต่ว่าหลังๆมาก็เริ่มชินแล้วครับผม
ครับผมได้ค่ะ
แล้วก็พอเราตอนนี้เราถ่ายละคร
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวล่าสุดมีหนังกับพี่หมิวลลิตาด้วย
อืมใช่ไหม
เป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ชื่อเรื่องว่าประโยคสัญญารักครับ
โอ้ต้องติดตามเลยนะ
ตอนนี้ก็มี2เรื่องครับตอนนี้ถ่ายทำอยู่
ครับผมได้ข่าวว่า ช่วงนี้งานเยอะเลยแล้วก็ละครเวทีก่อนหน้านี้จบไปแล้วก็มี พี่ๆจาก Gift Angel
ครับ
แล้วก็พี่เอ๋ผู้บริหารเอาดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์ถึงหลังเวทีเลย
ได้รับแล้วได้รับแล้วได้รับถ่ายรูปไว้ด้วย
ใช่ไหมนะครับ
<laughs> ครับ
เออ
ต้องขอบคุณมากนะครับพี่เอ๋
ครับผมจะให้ขอบคุณพี่เอ๋ด้วยครับ
ครับขอบคุณมากนะครับพี่เอ๋ได้รับดอกไม้แล้วนะครับผมสวยมากครับ
เป็นไงวันนั้นเซอร์ไพรส์มากไหมพี่ยิงตรงจากอุดรไปนู่นเลยนะ
ก็ ตอนแรกคิดว่าคงไม่มาแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
พอเล่นเสร็จก็มารับดอกไม้หน้าเวทีก็เจอแฟนๆปุ๊บก็เอ๊ะเสื้อคุ้นๆอะไรอย่างเงี้ย ทีคุ้นๆก็เลยอ้าวมาจาก Gift Angel โอ้โหเซอร์ไพรส์มากครับ
เอา รู้ไหมว่าตัวแทนวันที่ให้ไปวันนั้นเนี่ยพี่เอกำชับว่าถ้าดอกไม้ไม่ถึงมือเต๋า โดนไล่ออก จริงๆ
ขนาดนั้นแล้วครับถึงมือเขาถึงมือแน่นอนถึงมือแน่นอนครับ
อันนี้ยืนยันแล้วนะว่าถึงมือนะ
คิดว่าน่าจะมีรูปไปยืนยันครับ
ใช่ไหมถ้าเต๋าบอกว่าไม่ถึงมือเนี่ยโดนไล่ออกเลยนะ
โหดร้ายมาก
โหดร้ายมากโหดร้ายมากนะครับก็เป็น หนุ่มอารมณ์ดีนะครับที่มาพูดคุยกับเราวันนี้ด้วยนะครับช่วงนี้มีน้องๆถามเข้ามาว่าพี่เต๋าคะงานเยอะขนาดนี้มีวิธีดูแลตัวเองยังไงถึงหน้าใสยังใสเหมือนเดิม
ก็ ถ้ามีเวลาให้นอนครับแล้วก็ทานอาหารเป็นเวลาครับ
ครับผม
ทานบำรุงพวกครีมทานวิตามินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ฮะแล้วก็มีคำถามเพิ่มเติมมาว่าพี่เต๋าอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยนะครับก็พี่เต๋ามีวิธีคลายร้อนวิธีไหนบ้างคะ
ก็ไปฟังเพลงอย่าทำให้รักนะครับแล้วจะคลายร้อนได้เลยครับ
โอ้อันนี้คลายร้อนได้เลยใช่ป่ะ
ครับเปิดฟังแล้วก็นอนฟังนั่งฟังนะครับแล้วรองว่าคลายร้อนได้แน่ครับ
แสดงว่าทั้งประเทศนี้ไม่ต้องติดแอร์แล้วแหละนะครับเอาเพลงนี้ไปฟังในบ้านเลยก็คลายร้อนได้เลย
ใช่ลดโลกร้อน
ใช่ไหมนะครับแล้วก็มีคำถามฝากมาด้วยเมื่อไหร่พี่เต๋าเนี่ย จะมีเพลงที่ featuring กันเลย กับพี่คชาคะ
เรื่องนี้ต้องถามทาง True ด้วยครับผมยังไม่ทราบจริงๆครับ
ใช่ไหม
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวยังไงต้องติดตามมาด้วย
ติดตามครับผม
แล้วก็เมื่อวานนี้มีคำถามถามว่าเมื่อวานนี้พี่เต๋าได้เป็นกำลังใจกับพี่คชาไหมคะ
งานนายเอนเตอร์เทนใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมก็เชียร์เพื่อนๆทุกคนนะครับที่มีชื่อเข้าชิงครับผม
ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้จากบ้าน True Fantasia เหมือนกันครับผมก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วครับ
ใช่ไหมก็คอยส่งกำลังใจห่างๆให้
ครับผม
นะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายคำถามเลยเป็นไปได้น้องเต๋าเข้าไปตอบทางแฟนเพจ Gift Angel หน่อยนะครับ ฮะ
ได้ครับได้ครับ
นะครับอย่าลืมเข้าไปตอบด้วยมีน้องๆ feedback เข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับแล้วฝากไว้ด้วยนิดนึงละกันมีอีกหนึ่งคำถามบอกว่าอยากให้น้องเต๋าร้องสดให้ฟัง
ได้เลยครับ
ครับผมเอาเป็นเพลงล่าสุดเลยเนาะอย่าทำให้รัก
ครับ
ครับผม1 2 3
ได้ยินไหมฮะ
ได้ยินครับ
โอเคนะครับ
โอ้ยมีกีตาร์มาด้วยเหรอครับ
เอากีตาร์มาด้วยฮะ
โอ้เอากีตาร์มาด้วยจัดเต็มเลยวันนี้ใช่ไหม
ฮะ
โอเค1 2 3ไป
อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิ ได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ ทำไมรักกัน ทำไมควรทำให้รัก
หล่อมาก
ครับ
ว้าวนี่เอากีตาร์มาจัดเต็มได้เลยใช่ไหม
ให้ Gift Angel เลยครับ
โอ้โหให้เป็นของขวัญกับพี่เอโดยเฉพาะกันเลย
ครับ
ปีนี้จะมีโอกาสได้มาอุดรอีกไหมครับเนี่ย
มีแน่นอนครับต้องมีแน่นอน
ใช่ไหมจะมาเป็น meet and greet หรือว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเอ่ย
ได้หมดครับคอนเสิร์ตก็ดีเลยฮะ
ได้หมดเลยใช่ป่ะเดี๋ยวมาทานส้มตำกันนอกจากนี้ ยังจะให้น้องเต๋าฝากอีกนิดนึงครับ
ครับผม
เรื่องของการเขาเรียกว่าทุกคนเลยแน่นอนน้องเต๋าเคยผ่านเวทีการประกวดมาแล้วนะครับ Academy Fantasia ให้ฝากกับน้องๆที่มีความฝันนิดนึงครับ
ก็ใครที่มีความฝันนะครับก็ทำให้เต็มที่นะครับแล้วก็อย่าทิ้งความฝันนั้นนะครับถ้าเรายังมีโอกาสยังมีแรงอยู่ก็ให้ทำซะนะครับผมถ้าใครสนใจอยากจะเป็นนักร้องหรือนักแสดงนะครับตอนนี้ AF10 มาแล้ว
แหมนี่ AF10 ครับกติกาการสมัครยังไงบ้างครับ
เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ตอนนี้15ปีถึง30ปีนะครับผมใครที่อายุเกิน25ไปแล้ว มีโอกาสนะครับ
เฮ้ย
มากันได้เยอะ แล้วรองว่าประตู
แสดง
สู่วงการบันเทิงเนี่ยเปิดรออยู่ครับ
ไม่ค่อยชัดเลยครับเอาขอเสียงใกล้ๆนิดนึงครับ
ครับผมได้ยินไหมฮะ
โอเค โอเคได้ยินแล้วครับอีกรอบครับผม
โทษทีครับผมก็วันที่ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีนะครับ AF10
ครับผม
รับสมัครแล้วนะครับอายุ15ปีถึง30ปี
ครับผม
30ปีนะครับเพราะว่าปีนี้เพิ่มขึ้นมาอีก5ปีนะครับใครที่ยังมีไฟยังมีแรงอยู่นะครับใครที่พลาดโอกาสมาหรือว่าใครที่มาหลายๆรอบแล้วเนี่ยขอให้มาขอให้เตรียมพร้อมความฟิตแล้วก็ร้องเพลงเต้นมาให้ครบครับ
ครับผมในปีของน้องเต๋าน้องเต๋ามีการเตรียมตัวมายังไงบ้างครับ
ปีผมเลยครับเป็นปีแรกที่ไปประกวด
อ่าฮะ
AF เลย
โอ้ใช่ไหม
แล้วก็เราเตรียมตัวแบบ ยอมรับเลยว่าแรกเตรียมตัวไป น้อยมาก
อืม
ก็คือแบบเราไม่รู้ว่าเขาจะออดิชั่นยังไง
ครับผม
ดูแฟนเทเชีย AF อย่างเงี้ยเพราะเราไม่เคยดู AF มาก่อน
ครับผม
<laughs> พูดไปก็แบบนี้แล้วแบบว่า เราก็เข้าไปร้องเพลง
อือฮึ อ่า
เขาขออะไรมาเราก็ ขอเพลงนี้แนวนี้มาเราก็ทำให้เต็มที่
อ่า ใช่ไหมนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ทำเรามีของเท่าไหร่เราก็โชว์ไปเท่านั้นครับผม
อ่าฮะบางทีเราต้องมีความเชื่อเป็นของตัวเองด้วยว่าเราต้องทำได้ใช่ป่ะ
ใช่ครับแล้วคนอื่นจะเห็นความมั่นใจของเราครับ
เขาบอกว่า ครับผมเขาบอกว่าการรับสมัครครั้งนี้จะแปลกกว่ารอบที่ผ่านๆมาหน่อยนิดนึง
ใช่เขาจะไป
อ่า
โปรโมททั่วประเทศเลย77จังหวัดครับ
ยังไงมั้งเอ่ย
เห็นว่าจะไป รับสมัครที่เมเจอร์
อือฮึ
นะฮะเห็นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยทีเดียวต้องติดตาม
ใช่
ในช่องทางของ AF ด้วยครับ
แสดงว่าพี่เนี่ยยังมีสิทธิ์อยู่ใช่ไหมเพราะว่า
ถ้ายังไม่ถึง30มีอยู่แล้วพี่แน่นอน
ใช่ไหมนะครับยังไงต้องฝากรุ่นพี่เต๋าด้วยนะครับเผื่อพี่ไปอยู่ซีซั่น10
โอ้
11อะไรประมาณนี้นะครับ
เลยครับ AF10 รออยู่ครับ
อ่ะนะครับสนุกสนานกันไปนะครับเดี๋ยวยังไงให้น้องเต๋าฝากเพลงอีกรอบนึงแล้วกันอย่าทำให้รักให้ขอเข้ามาเยอะตอนนี้อยู่ในอันดับที่3แล้วนะครับ
ครับผมแต่ก็
แล้วก็ให้ขอเข้ามาเยอะเพื่อให้ติดอันดับที่1ที่ Gift Angel ด้วย
ครับผมก็อยากให้แฟนๆนะครับช่วยกันขอเพลงกันเข้ามาเยอะๆนะครับอย่าทำให้รักนะครับของเต๋านะครับก็ตอนนี้อยู่ที่3แล้วก็ดีใจมากครับแต่จะดีใจขึ้นอีกก็คืออยู่ที่1ชาร์ตอันดับ1แล้วครับแล้วอยู่ไปนานๆนะครับก็จะดีใจมากๆเลยครับก็ต้องขอแรงขอ
ครับผม
กำลังส่งข้อความมาด้วยนะครับจากแฟนๆขอบคุณมากนะครับ
ครับผมฝากช่องทางการดาวน์โหลดการติดตามนิดนึงครับผม
เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าดาวน์โหลดนะครับใครใช้ซิม True Move นะครับกด2222โทรออกและบอกชื่อเพลงได้เลยนะครับถ้าเป็นเสียงรอสายก็ได้นะครับแล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งคือทาง www.truemusic.com ครับผมก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลย MV วันที่1เมษายนนี้นะครับอย่าลืมติดตามด้วยที่รายการสยามเด็กเล่น 6 โมงเย็นครับ
ครับผมอย่าลืมติดตามมาด้วยละกันนะครับเดี๋ยวยังไงมีโอกาสเดี๋ยวเรามาทานข้าวด้วยกันอีกแล้วก็มีโอกาสมาทำกิจกรรมกันที่ขึ้นอีกเดี๋ยวให้น้องเต๋าฝากลา ผู้บริหารมัมแองเจิลพี่เอของเรานะครับนิดนึง
ครับผมก็ ฝากถึงผู้บริหารนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดูแลพวกเราทาง True Fantasia เป็นอย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทุกๆอย่างเลยกิจกรรมหรือว่าจะเป็นเพลงนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมถ้ามีโอกาสเจอกันอีกแน่นอนครับผมคิดถึงนะครับ
ครับผม ครับผมให้ลาแฟนคลับด้วยครับทางอุดรธานี
ผมก็ ฝากแฟนคลับนะครับชาวอุดรนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้าซัมนีเดอ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆวันนี้จะไม่พูดสายไปแล้ว
ร์ ให้น้องเต๋าลารายการแล้วก็เข้าเพลง อย่าทำให้รักเป็นภาษาอีสานนิดนึง
นั่นไง
นะ
นั่นไงยากละยากละ
นั่นไง <laughs> ใช่ไหม
นี่ก็ เราก็ขอล่าเลยครับผมเดี๋ยวไปฟังเพลง อย่าทำให้รักกับเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพ่อนะครับ
ครับผมขอบคุณเต๋ามากครับมีโอกาสเจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวสิขอเพลงอย่าเฮ็ดให้ฮักเนี่ยโอ้ไม่ใช่ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องเต๋านะครับเมื่อสักครู่นี้ที่พูดคุยกันไปนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเจอที่อุดรนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่แองเจิลคงต้องคืนชั่วโมงให้น้องเฟยแล้วแหละนะครับเดี๋ยวให้ฟังเพลงนี้กันเต็มๆอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับก่อนที่ชั่วโมงนี้เราจะล่ำลากันไปขอบคุณไปถึง M&M ด้วยนะครับวันนี้ยังมีคิวโฟนอินกับสมเกียรติด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงทิ้งท้ายเพลงนี้ชั่วโมงหน้าอยู่กันต่อกับน้องเฟยนะครับ
เงาคำที่เธอบอกกันทุกคืน เธอ ต้องการสื่ออะไรให้ฉัน อยากให้ดูแลเธอ หรือแค่เอ่ยพร่ำเพ้อในวันวัน ฉันไม่เข้าใจ คำว่าเป็นห่วงที่เธอให้มา ใคร คนอื่นๆได้ไปบ้างไหม ไม่อยากฝันข้างเดียว เธอหากว่าเธอเห็นใจ คนคนหนึ่งที่แอบคิดถึงเธอ อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยังอยากเจอ ทำไมรักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก กลัวทุกอย่างคือรักข้างเดียว กลัวยึดเหนี่ยวกับเธอเกินไป อาจกลับใจไม่ทัน วันที่เธอเผยใจ อย่าทำอะไรให้ฉันคาดหวังเลย อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยังอยากเจอ ทำไมรักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก Oh, yeah. อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก